หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารจ่าดาวเหนือจอมอัจฉริยะ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิมซากัส ดักกงเพื่อนอีกคนกระสับกระส่ายดิ้นแรงขึ้นแม้ไม่เห็นและไม่รู้ว่าศัตรูทำอะไรกับเพื่อนของมันแต่การร้องแล้วนิ่งเงียบไปนั้นแสดงถึงความรุนแรงจนสุดจะทนแน่สอง CIA สาวมองดูเลือดสดๆไหลบ่าทะลักออกมาจากเต้านมที่ถูกปาดขวางลำตัวพร้อมกับเบ้หน้าด้วยความสะอิดสะเอียน เต้าท่อนบนยังอยู่อย่างเดิมแต่ท่อนล่างห้อยลงมาสีแดงฉานกลบเกลื่อนสภาพของเซลล์เนื้อนุ่มจนหมดสิ้นไม่สามารถเห็นได้ว่าลักษณะที่แท้จริงเป็นอย่างไร จังหวะเต้นตุบๆกับเลือดฉีดปุดๆออกมาคงเกิดจากการสูบฉีดของหัวใจมันยังไม่ตายเพียงแต่สลบไปเท่านั้นสองสาว CIA ผละมาหาอีกนางหนึ่งทันทีเดียมดินนูป้อนคำขู่ก่อนเป็นอันดับแรก ถ้ามึงไม่อยากเป็นอย่างเพื่อนมึงมึงบอกความจริงมาทุกๆอย่างเท่าที่กูถามแล้วต้องตอบให้เร็วด้วยในเบียนหนำมีปืนคอมีปืนกลป้องกันค่ายอย่างละกี่กระบอกบอกเร็วกี่กระบอกดักกงสาวจ้องหน้านิ่งพยายามกั้นความเจ็บปวดแล้วเปิดยิ้มสาวที่คิดว่าสวยสดนั้นกลายเป็นยิ้มสะแยะน่าเกลียดน่ากลัวยิ่งกว่าแม่มดมองเห็นโบวี่ในมือเริ่มขยับจึงต้องรีบบอกด้วยความกลัว คอ4กระบอกปืนกล6กระบอกปลส3กระบอกขอถามหน่อยเถิดสหายท่านเป็นเวียดนามเหนือเหมือนกันทำไมถึงทำกับเวียดนามเหนือด้วยกันแบบนี้ กูไม่ใช่เวียดนามเหนือกูไม่ใช่คอมมิวนิสต์กูเป็นเวียดนามใต้พวกมึงฆ่าพ่อฆ่าแม่กูกูต้องแก้แค้นกูจะฆ่าพวกมึงให้หมดทุกคนที่เราฆ่าก็เพราะพ่อแม่ของท่านเป็นศัตรูของลุงโฮลุงโฮเป็นพ่อแม่ของพวกเราเป็นพ่อแม่ของสหายด้วยสหายทำกับเวียดนามเหนือด้วยกันแบบนี้ลุงโฮจะไม่ให้อภัยสหายเลยโอ๊ยโอ๊ย เดียมดินนูสุดจะทนต่อความรู้สึกที่พยายามกั้นลุงโฮตามที่มันพูดก็คือโฮจิมินห์ผู้นำคอมมิวนิสต์เวียดนามเหนือ การเอ่ยชื่อสิ่งที่เกลียดชังออกมาให้ได้ยินแถมยังมาขู่อย่างไร้เหตุผลโบวี่ในมือถึงกับสั่นพลิ้วแล้วแล่นวืดในอากาศปักเข้าซอกคอแถวกระเดือกอย่างแม่นยำเดียมดินนูถอนใบมีดกลับอย่างรวดเร็วจ้วงแทงซ้ำแผลเก่าอีกครั้งสองครั้งไม่หนำใจต้องมีครั้ง3 4และ5ดักกงสาวถึงกับคอพับคออ่อนห้อยตกลงมามันยังไม่ตายสนิทในทันทีทันใดหรอกเสียงหายใจขัดดังคลอกคลอกฟองเลือดกระฉูดออกมาตามรอยแผลเสียงดังปุดปุดอาการของคนใกล้ตายหรือที่เรียกว่าโคม่าตอนนี้นั้นม่านตาหลีปรือจนจะปิดมิดผิวเนื้อตัวไม่มีสีเลือดซีดเผือดเข่าอ่อนไม่มีกำลังจะทรงกายแขนมัดไขว้หลังแอ่นขึ้นตามน้ำหนักตัวการหายใจขัดข้องขึ้นตามลำดับกล้ามเนื้อบางส่วนเกร็งกระตุกจากค่อยๆเป็นถี่ขึ้นเกือบ3 นาทีกับอาการนี้ดักกงสาวแอนผวากระตุกล่างเสียงกระดูกลั่นดังกรอบแล้วทิ้งน้ำหนักทั้งหมดให้อยู่กับแขนหลังๆมัดติดโคนไม้ทุกอย่างสงบนิ่งในบัดดล สองสาวพาไปหาดักกงอีกคนที่เหลือด้วยสายตาไร้ความรู้สึก คนนมขาดสองข้างยังไม่ฟื้นจากสลบสลายเลือดเก่าสีดำคล้ำถูกทับด้วยเลือดใหม่สีแดงสดไหลผ่านลำตัวหยดลงพื้นส่งกลิ่นคาวคุ้งไปหมดสภาพคนเจ็บแบบนี้ต่อให้หมอเทวดาพ่อของโฮจิมินห์ก็ไม่มีทางเยียวยายื้อชีวิตได้ ดินนูใจร้อนไปหน่อยเรายังได้ข่าวสารไม่พอเลยค่ะเอ้ยวนาดินนูยอมรับระงับใจไม่อยู่จริงๆเห็นพวกนี้แล้วดินนูคิดถึงพ่อแม่ทุกทีเลยดินนูต้องขอโทษเอ้ยวนาด้วยค่ะพอกันทั้งคู่นั่นแหละไม่มีใครใจร้อนใจเย็นกว่ากันสักเท่าไหร่หรอก สองสาวหันควับไปทางต้นเสียงทันทีจำได้ว่าเขาหลับไปแล้วนี่นาทำไมรู้เรื่องราวทั้งหมดที่ผ่านมาได้หรือว่าแกล้งหลับคิดอยู่เหมือนกันว่าเสียงดักโกงสองคนร้องลั่นขนาดนี้ยังจะหลับได้อีกเหรอสองสาวยิ้มน้อยๆให้กันลืมเรื่องใจเย็นใจร้อนไปสิ้นพาไปหาร่างคนนอนพูดทันที เรียบร้อยแล้วค่ะพี่ไอ้ใครถามโอ้อะไรอีกเนี่ยแกล้งพูดยั่ววันนาเลยซัดกำปั้นตันรูเสียงดังอักเข้าที่ช่องท้องคนแกล้งหลับเลยจำใจต้องตื่นดีดตัวเองกลับขึ้นมาเป็นท่านั่งเหลือบสายตาไปทางเหยื่อสังหารสองคนนั้นยังไม่ตั้งใจเห็นแล้วยิ้มยิ้มพร้อมกับส่ายหน้า นึกว่าจะลึกซึ้งสักแค่ไหนมันก็แค่ทรมานธรรมดาธรรมดาไม่เห็นจะดูเดือดเลือดพล่านอะไรสักหน่อยแค่นี้เองเหรอฝีมือ CIA วันนาค้อนวงใหญ่ใส่ให้กำลังคิดอย่างหนักว่าจะหาคำตอบแก้เผ็ดคำสบประมาทนี้ได้อย่างไรคิดไม่ออกก็เลยยกเลิกถือวิสาสะล้วงกระเป๋าเสื้อคนรักหยิบบุหรี่ออกมาแล้วยัดใส่ปากเขาเสียเลยจะได้ไม่ต้องพูดอะไรอีกซึ่งก็ได้ผลเมื่อเขาคนนั้นเลิกสนใจเรื่องนี้กลับล้วงแผนที่ออกมาจากซอกอกกลางสู่ทิศเหนือเตรียมอ่านรายละเอียดต่อไป สองสาวคงไม่ต้องรายงานผลงานครั้งนี้เชื่อว่าเขาคงได้ยินหมดแล้วเพราะไม่ได้หลับจริงๆหรือซอมึงกลัวผีไหมวะเป็นความจริงที่นักฆ่าไม่สนใจถามเรื่องผลการรีดข่าวแต่หันไปถามมงลือซอแทนมงหันมาตอบด้วยท่าทางเลี่ยงๆกับการหันไปดูสภาพศพดักกงคู่นั้น กลัวครับหัวหน้าใหญ่มงทุกคนกลัวผีครับลือซอตอบจากใจจริงด้วยน้ำเสียงหวาดๆยังเห็นได้ชัดทุกคนได้ยินพร้อมกับเห็นอาการของมันพากันหัวเราะแม้แต่พันตรีโรเจอร์ซึ่งพอจะรู้เรื่องภาษาบ้างแล้วก็พลอยหัวเราะไปอีกคน ระหว่างผีกับกูมึงกลัวใครมากกว่ากันวะกลัวคนละอย่างกันครับหัวหน้าใหญ่จะกี่อย่างก็แล้วแต่มันก็กลัวเหมือนกันนั่นแหละกูถึงอยากรู้ว่าระหว่างผีกับกูเนี่ยมึงกลัวใครเอางี้ถ้ากูใช้มึงไปหาผีมึงจะไปไหมไปสิครับหัวหน้าใหญ่ผีฆ่าหลายวันถึงจะตายแต่ถ้าหัวหน้าใหญ่ฆ่าคงตายเดี๋ยวนั้นเลยถ้างั้นผมกลัวหัวหน้าใหญ่มากกว่ากลัวผีครับแน่นอนมงลือซอพูดออกมาอย่างน่าสงสารนี่คือความจริงจากใจของคนที่ถูกเรียกว่าชาวเขาผู้อยู่ห่างไกลอารยธรรมความศิวิไลรู้สึกอย่างไรมักพูดอย่างนั้นไม่มีการสวมวิญญาณสวมหน้ากากโกหกหลอกลวงหวังผลประโยชน์อื่นใดคนได้ยินพากันหัวเราะอีกครั้ง ทุกคนจ้องจับสังเกตว่าการถามเช่นนี้นักฆ่าจอมอัจฉริยะมีแผนการอย่างไรต่อไปพยายามไม่ถามเขากระทั่งเห็นเขาดึงวิทยุขึ้นมาจากซอกไหล่หยุดหาที่ตั้งฐานลอยใหม่ดีกว่าวะที่นี่มีผีว่ะสงสัยม้งจะอยู่ไม่ได้มีปัญหาไหม มีหรือไม่มีมันก็คือไม่มีนั่นแหละพี่สั่งมาเลยดีกว่าเสียงพูดกลัวเสียงเคี้ยวอาหารคนฟังได้ยินแล้วนึกสงสัยว่านี่อาหารมื้อไหนของมันเพราะเลยเวลา 9 โมงเช้ามาตั้งนานแล้วผ่านเรื่องนี้ไปพอนักล่ารับจ้างนั้นทำงานได้แม้ยามกินข้าวหัวหน้าทีมจึงสั่งการทันที งั้นเตรียมตัดขึ้นสันเนิน5572ที่นั่นน่าจะมีแหล่งเสบียงของมันว่ะกินอาหารที่นี่ไม่อิ่มเดี๋ยวไปกินใหม่ที่นั่นก็ได้ระยะ6 กิโลน่าจะไปถึงสักบ่ายๆ ไปเลยนะพี่ไม่มีข้อแม้ข้อกังวลใดๆทั้งสิ้นจากปากเพื่อนรุ่นน้องคนนี้จ่ายุทธพงศ์กับไอเชษตรวจสอบแผนที่หาทิศมุมกากบาทจุดหมายปลายทางแล้วเคลื่อนนำไปทันทีลือซอรับหน้าที่สั่งการถึงม้งวางปีเรื่องยอดเนินที่หมายหน้าเราให้เคลื่อนขบวนตามชุดของนอสตาด้วยระยะต่อ300 เมตรร้อยโทวางปีออกจะหมั่นไส้ลือซออยู่มากๆที่ทำตัวเป็นคนสั่งการซะเองแทนที่หัวหน้าทีมจะเป็นคนสั่งเท่านั้นยังไม่พอยังถูกม้งลูกน้องกำชับเรื่องการพรางและการระวังเสียอีกด่าตอบกลับมาได้ 2-3 คำแล้วก็ต้องปฏิบัติตามวันนาสั่งการถึงพันตรีคอลินกับทีมงานทหารไทยให้ตามชุดนำของจ่ายุทธพงศ์ไปเลยชุดนี้ไม่ต้องพูดอะไรให้มากเรื่องมากความเพราะขืนพูดไปสาวสวยมีหวังโดนอำกลับแน่พันตรีโรเจอร์สั่งการถึงชุดของจ่าแซมให้รั้งท้ายสุดกำชับเรื่องวินัยในการเดินทางยุทธวิธีพร้อมกับให้สังเกตร่องรอยที่ม้งอาจหลงเหลือไว้ให้ด้วยในขณะเดียวกันก็ให้จัดกำลังเป็นส่วนระวังหลังของชุดอีก2คนเพื่อเหลือเพื่อขาด หน้าที่ของสองคนนี้คือป้องกันการสะกดรอยตามนั่นเอง จ่ายุทธพงศ์เลือกใช้เส้นทางสะดวกสบายด้วยการใช้เส้นทางเดินเดิมบนสันเขาพื้นที่เป็นป่าโปร่งเสียส่วนใหญ่พื้นที่ราบเรียบไม่มีร่องมีหุบต้องแหวกผ่านไม่มีเหวหน้าผาสูงชันแล้วก็ไม่น่าจะมีกับระเบิดด้วยจ่าดาวเหนือเดินคู่มากับวันนาบ่อยครั้งที่เขาชี้ชวนดูโน่นดูนี่เดียมดินนูก็เลยได้ดูด้วยสันเนินเขาสูงทิวทัศน์ยามแสงจ้าไร้หมอกแดดเช่นนี้นักฆ่ากลับไม่สนใจแต่สิ่งที่ค้นหาตลอดเส้นทางเดินคือร่องรอยเวียดกงดักกงต่างหากดังนั้นสองสาวจึงพบแต่รอยเท้ากิ่งไม้หักหินพลิกดินถูกขุดถูกกลบแล้วดักสัตว์ล้างไปและก็ของใหม่ๆแม้แต่จุดสังเกตการระยะไกลพื้นที่สังหารซุ่มโจมตีบางจุดสองสาวสามารถรู้เองได้แต่บางจุดต้องอธิบายเพิ่มเติมจึงเข้าใจ บ่าย 2 โมงพอดีสัญญาณเตือนทางวิทยุจากใครไม่รู้ดังเข้ามา โอเคว่ามาเลย พี่เจอรอยเพื่อนเราอีกแล้วยังใหม่ๆอยู่เลยพี่คอยเดี๋ยวนะตอนนี้หมาดมกลิ่นกำลังทำงานอีก2 นาทีรู้เรื่อง จ่ายุทธพงศ์เป็นคนรายงานเรื่องนี้เข้ามาคำว่าหมาดมกลิ่นก็คือไอเชษผู้สันทัดเรื่องการแกะรอยเป็นพิเศษเจ้าตัวได้ยินรายงานพาดพิงมาถึงแล้วหัวเราะแห่ๆก้มหน้าก้มตาค้นหาร่องรอยต่อไปนักฆ่าจอมอัจฉริยะตีคิ้วย่นทันทีเมื่อรับทราบข่าวล้วงแผนที่ออกมาจากซอกอกอีกครั้งดูเหมือนจะเป็นครั้งที่10กว่าแล้วสำหรับการเดินในช่วงนี้พร้อมกับเปรยบ่นๆอยู่คนเดียว อีก3 กิโลถึงค่ายเบียนนำไอ้พวกลาดตระเวนป้องกันรอบนอกค่ายเหรอ คนฟังรอบข้าง3คนคิดถึงคำสารภาพเรื่องนี้จากดักกงสาวที่ถูกรีดข่าวนั้นทันทีมองหน้าจ่าดาวเหนือเหมือนอยากรู้เห็นยังเฉยอยู่ก็เลยเฉยด้วย บอกพวกเราเคลื่อนที่ต่อไปไปเรื่อยๆก่อน สั่งการจากปากหัวหน้าทีมไม่มีเหตุผลหรือคำอธิบายทั้งที่ข่าวยืนยันมาว่าศัตรูเพิ่งจากไปมันน่าจะอยู่ใกล้ๆหรืออาจจะเห็นการมาของพวกเขาแล้วก็ได้พันตรีคอลลินกับไอเปียกอาสานำห่างขบวนไปอีก100 เมตรในขณะที่บางส่วนเปิดปีกซ้ายขวาออกไปมงได้รับคำสั่งจากลือซอจ่าแซมได้รับคำสั่งจากพันตรีโรเจอร์ให้เดินทางรูปขบวนเดิมเพียงแต่เพิ่มเติมการระมัดระวังเสียงเท่านั้น พี่ ดักโกง4คนไปทางทิศ6 นาฬิกาของยอดเนินนี้นะพี่คาดว่าไปก่อนเรามาถึงสัก20 นาทีไม่น่าเกินครึ่งชั่วโมงพวกมันพักกินข้าวกันที่นี่ไม่รีบไม่ร้อนดูท่าไม่ค่อยระมัดระวังสักเท่าไหร่หรอกตามไหมพี่ จ่ายุทธพงศ์ว่าตามคำปรึกษาจากไอเชษรอยเท้ากับเศษข้าวปรากฏให้เห็นเศษฟืนกองถ่านแม้จะดับมอดแต่ยังปรากฏให้เห็นแสดงว่ามันไม่สนใจเรื่องการพรางเท่าที่ควรหรือจะคิดว่าที่นี่คือถิ่นของตัวเองคงไม่มีศัตรูหน้าไหนเหยียบย่างมาถึง นักฆ่าพิจารณาเส้นทาง6 นาฬิกาจากแผนที่ครั้งสันเนินจากจุดที่อยู่เดี๋ยวนี้ลัดเลาะไปเรื่อยๆจะสามารถไปยืนค้ำหัวกระบาลค่ายเบียนนำได้เพราะเป็นยอดเนินสูงสุดของพื้นที่ โอเคยุทธตามรอยมันไปคืนนี้นอนกับมันก็แล้วกันวะพูดทีเล่นทีจริงพูดเองขำเองมองหน้าคนอื่นคิดว่าคนอื่นจะขำด้วยกลับไม่มีทุกคนหน้านิ่งเพ่งสายตาไปทางทิศนั้นเขม็งเรื่องเป็นเรื่องตายอย่างนี้ไม่มีใครขำด้วยมงลือซอชาร์จนำหัวหน้าทีมไปทันทีด้วยความซื่อสัตย์ขบวนเดินลดความเร็วลงกว่าครึ่งเท่าที่เคยเป็นนั้นขบวนเดินเคยเดินเร็วกว่านี้การพิจารณาภูมิประเทศสองข้างทางต้องดูอย่างละเอียดขึ้นบ่อยครั้งที่พบเห็นร่องรอยของศัตรูความใหม่สดของกิ่งไม้หักยอดไม้ขาดใบไม้ร่วงใบไม้แห้งที่ถูกงัดเปิดตามแรงเหวี่ยงของเท้าทุกอย่างล้วนเป็นเครื่องเตือนสติได้เป็นอย่างดี พี่ สงสัยเพื่อนเราจะขึ้นไปบนยอดเนินลูกนั้นซะแล้วสิทำไง ดีตามมันไปดูซิว่ามีผู้หญิงอีกหรือเปล่าวะ ไม่รู้สิพี่รู้สึกว่าหมาดมกลิ่นของเราจะแยกรอยผู้หญิงผู้ชายไม่ออก ไอ้เชษหัวเราะหึ่ๆแล้วไม่ต่อคำอะไรวันนาค้อนวงใหญ่ให้ชายคนรักไม่ใช่จะหึงหวงอะไรหรอกแต่ที่ค้อนเพราะยามหน้าสิ่วหน้าขวานความตายลอยอยู่ตรงหน้าเขายังมีอารมณ์ตลกอีกคนอะไร ไอ้เชษให้สัญญาณหยุดก่อนขึ้นยอดเนินเล็กๆข้างหน้าตัวมันเปลี่ยนท่าเดินสูงเป็นย่อตัวต่ำลัดเลาะผ่านโค้งไต่ลาดขึ้นไปคนเดียวกระทั่งถึงจุดจัดการนอนหมอบราบตรวจการภูมิประเทศด้านหน้า จ่ายุทธพงศ์คานตามขึ้นไปสมทบกล้องขยาย32เท่าถูกล้วงออกมาใช้งานอีกครั้ง พี่ เจอแล้ว ดักกงนะไม่ใช่ดักกิง4คนอาก้าคนละกระบอกผ้าเตี่ยวสีแดงเก่าค่ำคล้าน่าจะอายุ200ปีกำลังเดินทางไปตามยอดเนินที่ว่านั่นแหละตอนนี้ห่างจากผมสัก200เมตรเห็นจะได้ท่าทางไม่ค่อยระวังตัวสักเท่าไหร่เอาเลยก็ได้นะพี่จ่ายุทธพงศ์แสดงท่าแท้ของตัวเองออกมาอีกครั้งคราใดหากปรากฏศัตรูอยู่ต่อหน้าสายตาแล้วเขามักเกิดอารมณ์ฆ่าเสมอความใจร้อนห้าวหาญชอบความเร็วและรุนแรงเป็นที่ตั้งการกระทำทุกชนิดต้องใช้ระบบฟันต่อฟันเลือดแลกด้วยเลือดจนจ่าดาวเหนือต้องปรามความใจร้อนนี้ลง ใจเย็นไว้ยุทธใจเย็นกว่านี้หน่อยก็ได้เรายังไม่รู้ยังมีพวกมันอยู่แถวนั้นอีกหรือเปล่าขืนบุ่มบ่ามไปพวกบนยอดเนินลงมาสมทบและแย่เลยใจเย็นกว่านี้อีกนิดนะนั่นแหละไฟอารมณ์เกลียดจึงสางซาลงคำเตือนเรื่องศัตรูบนยอดเนินที่มีทีท่าว่าจะเป็นไปได้เพราะยอดเนินมีความสูงแบบนั้นน่าจะเหมาะสำหรับการตั้งจุดตรวจการระยะไกลในการระวังป้องกันค่ายไม่ใช่เฉพาะจ่ายุทธพงศ์คนเดียวที่กำลังขบคิดอย่างหนักเรื่องนี้คนข้างๆเมื่อได้ยินก็พลอยคิดไปด้วยว่ามีทางเป็นไปได้